ดงกันต่อครับพี่น้อง และสำหรับฉากต่อไปจะพาท่านผู้ชมพบกับ เด็กน้องบิ๊กเด็กล่ามนะครับกราบคารวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที หวังว่าพี่น้องคงจำเหตุการณ์กันได้หลังจากที่กาวินครับ ได้ทิ้งลูกพร้อมด้วยจดหมายไว้คนอุ้มมาคนครับตอนนี้เด็กที่อุ้มมาก็โตขึ้นแล้วรับบทโดยน้องบิ๊ก และติดตามมาด้วยน้องเบลครับ น้องชายของน้องบิ๊กครับคืนนี้รับบทเป็นตลกครับพี่น้องนี่
ยิ้มกันใหญ่เลย เหรอ เหรอ
ชีวิตของหนุ่ม เจ้าไพวัน ให้ไหว วัน ในชีวิต มานั่งคิด นอนคิด นึกถึงชีวิต ของฉัน ทั้งเพลงทวน เพลงดาบ
อยากแต่งตัวสวยกับเขาบ้าง
แม่ ก็จับ มือสอน แม่เป็นอะไร มาก็อ่อน ให้อาวรณ์ คิดวัน คงมี แต่แม่ ขาดพ่อ เสมือน มีทอขาดภัย แม่ผมมี แต่พ่อมาหาย มันทั้ง โหดร้ายมหัน จะถามแม่ ก็พูดไม่ออกแล้วใคร จะบอก ไพ วัน
ร้องบ้างนะ
ไม่ได้ห้ามนี่
เมื่อคืนผมนอน
เอ้ยดูให้ดี
ว่า ใคร โอ้ยเลิกเว้ย
เฮ้ย แต่เดี๋ยวก็ได้
เมื่อคืนผมนอนเห็นผ
ครับ
ี แต่พอลุกขึ้น ไปดูอีกที เอ๊ะนี่มันก็ไม่ใช่ ตอนแรกผมนึก ว่าเป็นคน
โอ้ย
อ๋อที่แท้ก็นกเข้าแมวเพียว
ขอบคุณกระเช้าด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ครับ เอ๊ะ เราไม่อดตายแล้วนี่เรามีเสบียงกินในรถแล้ว
อันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าได้อันนี้ไปซื้อกินเองได้ เครียดจังเลยเนี่ยขามาเนี่ยดวงไม่ดี
ทำไมอ่ะ
เลิกไม่ดีตั้งแต่ขามาแล้ว
ทำไมไม่ดียังไง
ออกจากบ้านมาหลับมาตลอดทางเลย
เออ
มาตื่นอีกทีเออถึงวัดและสบายใจ
ก็ใช่
ก็เลยขนของเนี่ยยกกระโปรงกระเป๋าแต่งหน้าลง งานเงียบอย่างก็ป่าช้า
เฮ้ยเงียบอะไรงานใหญ่โต
ก็งานเงียบก็เลยมองแงะไปมองหมาเห่ากันให้เกลียวเลย
เราอยู่วัดไหนน่ะ
หันไปดูป้ายวัดเขาตะเขา วิ่งออกที่ไม่ทัน
มึงไปทำไมอ่ะ
มากูไปอ่ะ
กูก็หลับบ้างก็ขับรถง่วงๆก็เบลอๆบ้าง
อ่าชื่ออะไร
นี่ ในนามของฉันฉันชื่อว่าไพวัน
ส่วนฉันในนามว่าลุงเพชร อยู่ด้วยกันได้
นี่ ไอ้ลุงเพชร
ทำไม
ชีวิตฉันไพวันเกิดมานะ
อืม
มีแต่แม่กาวิน คอยชุบเลี้ยง ดูแลฉันมาโดยตลอด
ใช่
แต่ผู้เป็นพ่อที่กำเนิด ฉันไม่เคยพบหน้าค่าตาเลยเกิดมาก็มีแต่แม่เห็นแต่แม่คนเดียว
อย่าไปคิดอะไรมากมายอย่างน้อยเราก็มีแม่ถึงขาดพ่อก็ช่างไม่เป็นไร
นี่แต่เรื่องที่น่ากุ้มมากกว่านี้ชบา
ทำไมอ่ะ ชบา
ชบามาหาฉันทุกวันเลย
เออ
ไม่รู้มาชอบฉันหรือชอบแกก็ไม่รู้
บอกได้เลยชบา
หื
เขินจังเลย
แหมแต่งตัวซะสวยชนะชบา
ไม่ได้หรอกนะมาหาพี่ไพวันทั้งที
อย่าลืมนะ
วันนี้นะต้องบอกรักพี่ไพวันให้ได้เลย
จัดเต็มไปเลยน้อง
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ
เอาอย่างที่ซ้อมไว้นะ
เออ
ชบาเขาชอบกู
ฮะ
เออ
แน่ใจหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วตาเขาอาจจะมองมึง
อ้าว
แต่หัวนี่โป้งตีนน่ะชี้มาทางหน้ากูเลย
โอ้มองขนาดนั้นเลย
สังเกตมาหลายวันแล้ว
ขอให้เป็นแบบนั้น
มันเป็นอย่างนั้น
คนไหนก็ไม่รู้หรอ
วันนี้เงียบๆไม่เห็นมาเลย
สองสามอะไร
ถ้าชอบแกฉันเปิดทางให้เลย
จับตัว พี่ไพวันจ๋า พี่ไพวัน
ชบา
ว้ายเจ้าไข่
ชบา
เดี๋ยวเดี๋ยวมือหักลงมึงอะ
จับตัวจับตังด้วย
ไป
คิดถึงจังเลยอ่ะ
ชบา นี่เข้ามาหาพี่ถึงในห้องมีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แหม
มานี่เลย
นี่
ชบา
พี่ไพวันน่ะคนไหนก็ไม่รู้ไม่บอกก็รู้สงสัยจะเป็นเนื้อคู่กันใส่สีเดียวกันเลย
กูว่าพาหัวหน้าไปตัดแว่นเถอะวะ
ชบา
จ๋าพี่ไพวัน
ชบาเติบโตเป็นสาวขึ้นเยอะแล้วลูก
จ๋าพี่
นี่เดี๋ยวก่อนลูกแต่ตังเนี่ยนะ ชบาโตเป็นสาวแล้วนะมาทำแบบนี้มันน่าเกลียดถ้าหากใครก็ไม่เห็นเข้าจะว่าชบาได้
จ๋า หยุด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 ก่อนพี่ไพวันจ๋า เมื่อกี้พี่ไพวันบอกว่าชบาโตเป็นสาวแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ชบาโตเป็นสาวแล้ว
เนี่ยนะคนเนี่ยนะ พอเริ่มโตเป็นสาวเนี่ย
ได้ละ
ขอบคุณครับ
พอเริ่มโตเป็นสาวมันก็ต้องเริ่มมีความรักใช่ไหมล่ะ
สีซีดกว่านั้นหน่อย
มันก็ มันก็ มันก็ใช่ ทำไมล่ะ
นะครับ
ชบานะ เนี่ยจะปีใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ยอยากจะมีคู่กับเขาสักคนหนึ่งแอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งแต่ว่าชบาน่ะไม่กล้าบอกจ้ะ
นี่เริ่มโตเป็นสาวก็มีความรักแล้วไปแอบรักใครเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า
โอ้อยู่ในหมู่บ้านเราเลยจ้ะพี่
เฮ้ย
ไม่ไกลไม่ไกลพี่ไพวันเนี่ยรู้จักดีเลย
จริงเหรอ
ไอ้ไพวัน
เฮ้ย
ยอด
ผู้ชายอยู่ในบ้านนี้
ฉันว่าใช่แกแน่ๆเลย
เอาล่ะสาธุหลวงพ่อกูบนไว้ก่อนเลย
บนเลยบนบน
ถ้าชบารักลูกเดี๋ยวจะถวายหัวหมูเลย ประทัดด้วยประทัดด้วย
ชบา พี่รู้จักดีเลยใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวชบาชี้ให้ดูได้ไหมชบาไม่กล้าพูดเถิน
อาชบาชี้ตัวเลยคนไหนเขาจะได้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้เลยเดี๋ยวเริ่มเริ่มจากนี่เลยนี่นี่ปีผ้าสมานพี่
อาสมานเหรอ
โหแก่งักเลยไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ไม่งากนะ
เจ้าชู้ทั้งวง
ไล่ไปเลยนะพี่นะไล่
คนฉาบหลบเนี่ย
มาแล้วมาแล้วโอ้แล้ว
ไอ้นี่เขาบนไว้เยอะ
หลวงพ่อหัวหมู
คนไหนชบา ถึงไหนแล้ว
ด้านไงกูว่าแล้วโอ้
เฮ้ย
หลวงพ่อหัวหมู
ไอ้ลุงเพชรเหรอชบา
ใช่ที่ไหนเล่า เออชบา รับที่ไพวันไงจ๊ะ
ชบา
เนี่ย
เอาละ ทีนี้เจ้าพ่อก็หากินเอาเองเถอะ
เนี่ย
ชบา
เขาชอบตัวเองอ่ะแล้วตัวเอง
ไม่ได้นะเราเป็นพี่น้องกัน
ชอบเขาปะ
ชบา
รักแบบพี่น้องมันจะเป็นมันอะไรเล่า
เฮ้ย ชบา
ทำไมพูดงั้นวะ
เสียงหลงเลย เป็นยังไง
เฮ้ย ชบาทำกูเสียงหายเลย
แต่ชอบไม่ชอบ
อย่าไปประมาทเขา
สวยๆงี้จมูกโด่งๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
โอ้
จัดการเลยชบา
ชบา
ตายอย่างนกฮูก
พี่ไม่เล่นด้วยนะ
เชฟป้า
เนี่ย
เฮ้ย นั่นงานเข้าแล้วเฮ้ย
คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย
ไอ้ลูกเพชร
กูชอบเพลงนี้
ชอบที่ของไหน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 ลองเผยใจ
ยัง
ชบา
บอกหน่อยท่านนะ เชฟป้า
แม่
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
เฮ้ย
หน้าผาก
เข้าไปสิ
นกนูน
ชบา
ต้องลองผ่านคุณคุณคงรู้ดี
ไอ้นี่ดันส่งเลย
รักน้องจริง
อย่า
อย่าทิ้งน้องนะ
ไม่เอา
เชฟป้าป้า
พ่อ
น่ารักไหมพี่
ไปบ้าตามเขา
เชฟ slender เออเซ็กซี่น่าดูน่าดีน่าจูน่าจีชีกอ
ชบา
น่าเอาเรื่องเว้ย
ไปกินอะไรมาเนี่ย
เชฟป้า
มา
ไม่ละไม่ละนักเรานักรอ
โอ้
รีบมาสู่ขอ
ชบา
ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ
ไม่ชอบพี่ไม่ชอบ
เอาหน้า
เชฟป้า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 
เนี่ย เออ
เชฟป้า ป้าป้า
บ้าเหรอ
พี่ไพวัน
น่าเกลียด
เป็นไง
ตาโตเป็นนกฮูกเลย
เจ็บไหม
ไม่กลัว
จ้างให้ก็ไป เจ็บ
ตาดิดด้วย
นะ รักสักที
ล่างเข้าแล้ว
หล่อจัง
ชบาเอาให้ตังล่วง
หล่อจริง
ไปแล้ว
สู้ใครกันเห็นเป็นบ้า
ชบา
นี่แค่มองสบตา
แหมไปไปกินอะไรมาวะเนี่ย
ก็ตั้งสีวา
กลับไป
อาหาใจหายวับ เท่จริง บึกบึน
ยัง
หน้ายืดข้อแขน
ระวังตัวด้วยไพวัน
ไม่ไหวแล้วนะ
ดูท่าทางสุภาพโสดใช่ไหม
ชบา เฮ้ยเฮ้ย
หยาบสิดีไหมเรา
ชบา พี่ไม่ชอบชบา
พวกแขน
ชบา
เป็นมันมันโอ้ยน่าสกัดแค่เจ็บเบาๆมากระซิบ
ชบาไม่เอา อะไรวะเนี่ย
อย่าไปตามเขา
ได้ กระแสระวางมือแม่ไว้บนหัวเขา
เฮ้ยแหม เกลียดง่ายเลย
อยากกระซิบ เบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย
ไป ยัง
เออ
เท่จริง
เอาละ
ว่าเดี๋ยวเป็นลมว่ะ
มาดแมน
เดี๋ยว
นี่แฟนของใครกันเอ่ย
เอาแน่เฮ้ย
ถ้าพองามตามเชยโจทย์ไม่มีเปิดเผย
ใช่ไหม
จะนั่งเข้าเกยคุยด้วยทั้งคืน
พี่ไม่ชอบ
หล่อจัง
ยัง
หล่อจริง
แม่เขาชอบ
หล่อจัง
ชบา
หล่อ
รอ
เอา เอาอีกแล้วครับ
เฮ้ย
พี่ไม้มา
โดนอีกแล้วครับ
ไม่รักสักที
โดนไหมเปล่า กลับไป
น้องเป็นผู้หญิงเช่นใด จงออกไปพ้น
ไม่ไป
ดื้อด้วย
เอาดื้อเหรอ
ทนมือด้วย
เพราะพี่ไม่อยาก จะสน
ไม่รักเหรอ
อย่ามาร้อนรน รวนราม
ผัว
กินอะไรมาเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
ผัวพาไปเช็คสมองมันเถอะ
น้องเกิดมา เป็นผู้หญิง
ทำไมอ่ะ
เที่ยว มาวิ่งหาชาย เป็นหญิง ต้องมีความอาย
อายก็อดนะสิ
น่า
มาเกี่ยวผู้ชายเขาห้าม
ทำไมอ่ะ
กำลังเป็นสาว เรือกระเตาะ ประเดี๋ยวอกดอกคอยจะดาม
หมอมีเยอะแยะไป ทำไมวันจ๋า
อกดอกไม่ว่าแล้วนี่ดั้งจะหักอีกแล้ว
จะเอาเหรอ ปากดี
อ๋อหายใจเหรอ
อย่ามาย่องนะ
หายใจแล้วยุบ
เขาจะมาหาก็เข้าไปเล่นกับเขาหน่อย
เฮ้ย เขาตกเป็นสาวแล้วน่าเกลียด
พวกผู้ชายเจ้าชู้ใครเขาก็รู้กันเป็นแถว
ใครเขาบอก
นี่พี่เป็นชายหรือเป็นแต๋ว
จริงเชียว
เป็นตุ๊ด
ให้ยิงเข้าแถวติดตาม
จะมากแล้วนะชบาอ้าวตาย
เอาละ
เหนื่อยแล้วไม่รักสักที
เฮ้ย
ข้างในเตรียมยาลมไว้ด้วย
วันนี้ผู้หญิง จะปล้ำ
เฮ้ย
ให้โล
ชบา
กคนลำเขาลือ
ลิเกนะไม่ใช่โขน
ถึงพี่จะด่า
เฮ้ย
น้องไม่ถือ จะขอเตือน
นี่
ขอถาม
เออ
น้องมาให้ชิม
ว่าขาดใจตายแล้ว
พี่อย่ามัวเฉยจะได้เป็น
ว่าไง
พี่เคยฉันละ
เอาละชบา
ทำไมอ่ะ
น่าเกลียดเป็นผู้หญิง
พี่ไพวัน
เฮ้ยกลับบ้านไปเลย
จะรักหรือไม่รัก
ก็บอกพี่ไม่ชอบไง
ได้ถ้าวันนี้ไม่รับรักชบานะชบาเนี่ยจะปั้มพี่จริงๆด้วย
เฮ้ย เอาแล้ว
ชบา อย่าเล่นแบบนี้นะพี่ไม่ชอบนะ
วันนี้แหละเสร็จชบาแน่
เฮ้ย
เอาละ กูว่ามันกินมึงแน่ละ
ไป ชบา
จ้า
ยังโอ้โหเป็นไง
แม่ง ต้มยำกุ้ง
ชบา ยาชบา
ไประวัง
ยังแหมปากสวยมากชบา ไอ้
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยพี่ไพวันจะมาเจ็บนะ
เฮ้ย
ลงไป
ไม่รักใช่ไหม
ปล่อยกู
วันนี้แหละวันนี้แหละวันนี้แหละ
หยุด
ทำอะไรอ่ะ
ดื้อแล้วใช่ไหมไว้กลับบ้าน
ไม่กลับ ไม่กลัวด้วย พี่ไพวันอย่านะ
ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอใช่ไหม
ไอ้ไพวันยาโอ้ย
ตายแล้วหน้าเลยพี่ไพวัน
เอาเฮ้
เฮ้ยยาใจเย็นก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ไพวันอย่านะชบาพอแล้วชบาเจ็บนะ
ไพวันยา อย่าไปทำเขา
พอแล้ว
ชบา ไอ้ไอ้รู้ไหมลงไป
เฮ้ยกูขอเถอะอย่าเว้ย
ไม่หลับ พี่ไพวันชบาเจ็บนะโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย
ไพวันยา
ชบาลงไป
โอ๊ยเจ็บ
ไพวัน
ชบาลง ลงลงลงไป
อย่า อย่าอีก
ไปแล้ว
อย่า มึงอยู่ตีอีกไป กูดูเนี่ยหัวแตกไหมเนี่ย โอ้นัวเกาะเป็นอะไรเลย
มึงไม่หลบล่ะ
ไปแล้วกูไม่เล่นกับพวกมึงแล้ว
ชบากลับมา
ไอ้ไปกระท้อนก็กินได้แล้วเนี่ยหัวกูเนี่ย เลอะเทอะจริงๆ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง ย้อนกลับมาทางด้านกาวิน
ลูกโตแล้ว แก่เลยเรา สิบแปดป
โลโล
ี
โล
ผ่านมา ก็เป็นเวลา นานหลายอย่าแซวลิเก เด่นนี้ผัว พาลูกชา
โล
ยคิดไม่ไหว จะแค่ เจ้ากฤษดา รา ต้อง ไม่กล้า จะย่องไปหา ต้อง หลบหนี เข้าป่า อุ้ม ลูกมา สองแขน พาไพรวัน มาเลี้ยง ดู
หลบ
หลบมาอยู่ ชายแดน
ชบา
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ถูกไพวันไล่ตีชบามาแล้วครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
หนู
วิ่งมาหาผู้เป็นแม่
เดี๋ยวลูก
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
แม่ไปเอาตังค์
ไหนเอาปล่อยแม่ทีลูก
พี่งกอ่ะ
กูจะเ
ไปใจเย็นก่อน
ไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวดิ้งเอาไว้
มึงทะเลนอีก
ขอบคุณค่ะ เอ้ยมันยอด โอ้ยเดี๋ยวก็โดน
จะ เดี๋ยวว่าว่าอะไรดีเนี่ย
อยู่นะไพวันเหรอเหรอ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว หนู
ช่วยด้วย
เป็นไรลูก
ช่วยหนูด้วย
โอ้โห เออไปร้องไห้ตอนไหนวะเนี่ย
โอ้โห อึ๊บอึ๊บอึ๊บลูกอึ๊บ
สะอึกสะอื้นในอก
หนูอย่าอย่าเบะมากนะลูกเดี๋ยวมันไม่คืนมันเหมือนเดิมนะลูกนะ
พระกวินจ๋า
ว่าไงลูก
มันช่วยช่วยจะปาด้วยนะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
โอ้ฟ้องแม่ใหญ่เลย
จะปาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมจริงๆด้วย
บอกน้ามาสิลูก
วันนี้นะชบาใช่ไหม
เป็นไง
ชบานะชบานั่งอยู่ในบ้าน
โอ้โห
อ๋อ
ชบานั่งพับเพียบอยู่
แม่ท่าทาง
โอ้นั่งท่านี้
ตั้งใจจะสวดมนต์ข้ามปีเลยแม่เอ้ย
โอ้
สวดตั้งแต่วันนี้ไปเลย
อืม
ชบานั่งอยู่
ข้ามปีเลย
อยู่ดีๆนะชบาหันไปฮะ
ฮะ
พี่ไพวัน
ทำไม
พี่ไพวันมาหาชบาในห้อง
จริงเหรอลูก
ใช่
โอ้โห
แม่
ชบา ชบาตกใจมากมาหาชบา
เฮ้ย เป็นปีนี้กูว่ากูลาออกว่ะ
ทำไมอ่ะ
แต่รับรองหัวหน้าเป็นงี้กูจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
เสียใจอยู่
เสียใจใช่ไหม
คนกำลังเสียใจ
ว่าไม่ต้องหานางโจ๊กละ
แม่จ๋าทีนี้นะ
ว่าไงลูก
ชบาเลยถามว่าพี่ไพวันมาหาชบาแบบนี้นะมันไม่ดีนะจ๊ะพี่ อยู่ๆนะพี่ไพวันมาบอกรักชบา
โอ้จริงเหรอลูก
ชบา
ชบาตกใจมาก
โอ้ย ไพวัน
แม่ไป
ชบาตกใจมากชบาเลยบอกไปว่าพี่ไพวันจ๋า
แล้วไงลูก โอ้
เราเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะเราจะรักกันไม่ได้
อืม อืม อืม
รักกันไม่ได้
ตาปิ๊บปิ๊บ
ทำตา
แต่พี่ไพวัน เขาไม่เชื่อชบาเลยไล่ปั๊บชบามาหมด
โอ้โหชบา
ตาย เสียใจ
จริงเหรอลูก
เฮ้ย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูว่าบ้านมึงหลังคาไม่ค่อยดีล่ะ
เสียใจ
มานี่เลยพ่อตัวดี
เดี๋ยว
บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ
แม่
ทำกับน้องแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ไป
แม่สั่งแม่สอนให้ทำตัวนี้ได้ยังไงไพวันบอกแม่มาเดี๋ยวนี้ยังอีก
เฮ้ย
แม่ดูชบาดิแม่
อยู่ต่อหน้าแม่นะเนี่ย เห็นไหม
เสียใจ
กูว่าบ้าว่ะ
ต่อหน้าต่อตาเลย ใส่ร้ายน้ ไพวันทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ฮะ
แม่ แม่ฟังไพวันก่อน ที่ชบาพูดมาเนี่ยไหนหัวเราะคิกๆเลยแม่ดู ชบาพูดไม่จริงเลยนี่ความจริงแล้วนะไพวันกับเพื่อนอยู่ในห้องสองคน
ว่าไง
ชบามาจากไหนไม่รู้ มาถึงก็มาบอกว่าพี่ไพวัน ชบารักพี่ไพวัน ไพวันก็เลยบอกชบาเราเป็นพี่น้องกันรักกันไม่ได้ นู่นน่ะไม่ฟังอะไรเลยดื้อไล่ปั้มไพวันมา
เป็นความจริงครับแม่ผ่องศรี
ไพวันก็เลยไล่ตีมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหนหรอ
เอาไม่ใช่เหรอ
กาวิน
กาวินผ่องอะไรกันครับอย่างนี้แม่กู
เงียบไปเบลบ้า เออ เดี๋ยวลูกนะ นางงงไปหมดแล้วเออชบา
โดน
จ๋า
บอกแม่กาวินมาสิลูก
บอกแม่ไปเลยนะ
ตกลงว่าใครปล้ำใครกันแน่ลูก
เออ ที่ที่พี่ไพวันพูดมาเหรอจ๊ะ
เออ
สงสัยจะจริงมั้ง
ไอ้วันนี้เขาเลี้ยงกุมารเนี่ยเหรอวะ
เออโหนะกาวินนะกาวินก็รู้ใช่ไหมว่าชบาน่ารักพี่ไพวัน
มีหลายร่างเลย
แต่ว่าพี่ไพวันอ่ะก็ไม่ยอมรับเรื่องชบาเลย
โอ้นารู้ลูกเอางี้นะลูกนะถ้าชบารักพี่ไพรวันเขาจริงเอางี้ลูก เดี๋ยวรอให้พี่เขาบวชเรียนซะก่อน
น่าสงสารจังเลย
แล้วนากาวินน่ะจะไปขอนะลูกนะ
ฮะ โหจริงๆเหรอจ๊ะแม่จ๋า
เรียกแม่เลย
อะไรเรียกแม่ซะแล้ว
นากวินนากวินพูดแล้วนะนากวินน่ะโตเป็นผู้ใหญ่น่าจะพูดกลับไปกลับมาจะมาหลอกชบาไม่ได้นะ
น้าไม่หลอกหรอกลูก
เพราะว่าผมเนี่ยสองสีแล้ว
อ่า
หลอกไม่ได้หลอกไม่ได้
ดีลูกดี
ชักเล่นหัวแม่มันก็แล้ว
เล่นหัวแม่ผัวเจริญลูก
จริงนะ
จริงสิลูก
เดี๋ยวจะพากลับบ้านไปก่อนนะ
ตัวเอง
อืมที่ไม่ใช่บุ้งนะมาเขี่ย
จะปีใหม่แล้วนะก็จะรอนะไปเข้าดาวด้วย
จ้า
อะไรก็ไม่รู้
เขาดาว
น่ารักจุงเบย
ว่าจะมาบ้า จะมากินยาแล้วลูกนะ
พี่น้องเพชรค่ะ
จ๋า เนี่ยหัวมึงหรือจอมปลวกเนี่ย
หัวหนูค่ะ
เหรอ
นี่เดี๋ยวพี่ต้องแต่งงานกับหนูนะคะแล้วเราก็เป็นผัวเมียกัน
เป็นผัวเมียกัน
ใช่แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้แต่งงานกันแต่ใบบัวบกเนี่ยจะไปเสริมนมรอพี่นะจ๊ะบายบายจุ๊บจุ๊บ
แม่
แม่จะให้ผมแต่งกับมันจริงๆเหรอเนี่ย
แต่งเถอะลูกน่ารักแม่ชอบ
สาบานเลยแม่ถ้าแต่งกับมันนะผมแต่งกับยายบัวปูเสือดีกว่า
แต่งจริง
ไม่เอา
แม่
โอ้แม่ว่าชบาก็น่ารักดีนะลูกนะ
อยู่ตรงไหน
แต่ว่าตอนนี้ไพวันยังไม่พร้อมที่จะอยากมีคู่ชีวิตไพวันอยากจะบวชให้แม่ก่อน เพราะทุกแทนเป็นคนของแม่แต่ว่าเรื่องชบาแม่เราอย่าไปพูดถึงเลยนะปล่อยชบาไปก่อน แต่ว่า เออคือ ลูกมีเรื่องนึงอยากถามแม่
ถามแม่เลย
ลูกเก็บความลับนี้มานานแล้วอยากจะถามมานานแล้วจ้ะ
ถามอะไรแม่ล่ะลูก
เออคือไพวันอยากจะรู้ ว่าพ่อไพวันน่ะเขาเป็นใครกันจ๊ะ
ไอ้ไพวัน
อยู่ที่ไหน บอกไพวันได้หรือเปล่า
กูบอกแล้วอย่าถาม
แม่ ตบหน้าไพวันทำไมอ่ะ
ที่ฟังลูกพูดให้ย้ำมาร้องถาม กาวิน แม่ เลี้ยงให้อยู่ให้กิน ทำไมไม่สิ้นสงสัย
แม่
เรื่องถามถึงพ่อ ขอ ให้หยุด ต่อไป อย่าพูดเลยสักคำถ้าหากไม่หยุดพูดย้ำเสมอ เจ้าทำเรื่องใหญ่ แม่ ก็เลี้ยงเจ้าเพียงพอ มาถามถึงพ่อ ทำไม
แม่ใจเย็นก่อน
แม่กาวิน ถ้าหาก ลูกถามถึงพ่อ แล้วมัน เป็นข้อ ที่ผิด จะขอ จำไว้ ตลอดชีวิต แล้วลูกจะคิด เสียใหม่ นี่แม่ มาเก็บความลับ หรือแม่ บังคับ คนเรื่อง ถ้าถามเครื่อง ถามเครื่อง คงไม่ หมดเรื่องสงสัย ถ้าถามตบ ถามตบ แล้วเรื่องจะจบอย่างไร
ไอ้วัน
แม่ แม่
แม่ แม่ใจเย็นก่อน
แม่ แม่
ทำไมล่ะลูกไพรวัน
แม่กาวิน
ทุกวันนี้ แม่กา วินคนนี้ เป็นทั้งแม่ แล้วก็พ่อในเวลาเดียวกัน ทำไมล่ะลูก ความรัก ที่แม่กาวินคนนี้มีให้ มันยังไม่พออย่างนั้นใช่ไหม มันทำอย่างพ่อ
แม่
ตอกย้ำให้แม่เจ็บช้ำทำไม
แม่ ไพวันแค่อยากจะรู้เท่านั้นเอง ว่าพ่อเราเป็นใครกัน ไพวันเห็นคนอื่นเขามีพ่อแม่พร้อมหน้าพร้อมตากันหมด แต่ไพวันขาดพ่อ ไพวันไม่มีพ่อกับเขา ไพวันไม่ต้องการอะไรเลย มีแม่คนเดียวลูกก็อยู่ได้ แต่ลูกแค่อยากรู้ ว่าพ่อกำเนิดเราเป็นใครกัน เธอแค่อยากรู้เท่านั้นเองแม่
โอ้ลูก
เธอไม่ขออะไรเลย
แม่ขอโทษนะลูกนะ ต่อไปนี้ ไพวันรับปากกับแม่ก่อนนะลูก ว่าไพวันจะไม่ถามเรื่องนี้กับแม่อีก
แม่ เธอไปขอโทษแต่ว่าสัญญา ถ้าว่าถามถึงพ่อ ก็จะให้แม่เจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็เทวสัญญาเทวันจะไม่พูดถึงอีก
รอรอ
วันนี้แม่อยู่บ้านนะ เทวันกับเพื่อนเนี่ย จะออกไปหางานทำข้างนอก
ครับแม่
หาเงินมาเลี้ยงแม่เอง
เอาเถอะลูกไพวัน ถ้าลูกต้องการแบบนั้น แม่กาวินคนนี้ก็จะไม่ห้าม แต่ว่าวิชาความรู้ ที่แม่กาวินสอนให้กับไพวัน ไพวัน อย่าไปใช้ในทางที่ผิดนะลูกนะ
ลูกสัญญา
แล้วที่สำคัญ อย่าบอกให้ใครรู้นะลูก ว่าไพวันเป็นลูกของแม่กาวินคนนี้
ก็ได้จ้ะ
รีบไปรีบกลับ
แม่อยู่บ้านนะ
แม่จะรอนะลูกนะ
ไม่ต้องห่วงครับแม่
ลูกจะรีบกลับมา ดูแลตัวเองด้วยนะแม่นะ ทัวร์ไปก่อน
รีบกลับนะลูก
จ้ะแม่
ไปแล้ว
เออไพวัน
อะไรอีกอะ
ครับแม่
เราไปกับไอเบลซะด้วยแม่ไม่ค่อยไว้ใจเลย อย่าชวนกันไปกันล่อนที่ไหนนะลูก
ครับแม่ สัญญาไว้เลยถ้าผมได้ดีผมจะกลับมาเผาบ้านแม่
เราเฮ้ย
บ้านกูเผาบ้านไปไปไม่ต้องห่วงแม่
จบ